ผมจะไม่ฆ่าแล้วกัน wave นี้ผมให้พี่จีเป็นคนจัดการแล้วกันนะครับผมจะขอพุทธมามะกะแล้วก็ติ๋มติ๋มและเจียมเจียมนะครับ กรึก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 อ่า พี่ไข่มุกหวังว่าพี่จะไม่ได้เป็นตำรวจนะครับอ่าฮ่า อ่าฮ่าทำอย่างจริงใจและจริงจังนะครับ
ผมให้เลือกผมกับเล็กนะลองดู
เยี่ยมยอด
เข้าบ้าน เดี๋ยวจบเกมนี้เรามีอะไรต้องคุยกัน
ตัวเองไม่ให้รัก
ผมเป็น sheriff กำลังตามหาอเล็กอยู่จะยิงอเล็กซะหน่อยอเล็กหายไปไหนไม่รู้
แหมบอทนี่มาเสิร์ฟถึงที่เลยอาหารอาหารเช้าซีเรียลเลย
พี่
โอ้ยตาย สมูเปอร์อีกแล้วผมว่านะ ตัดไฟแล้วฆ่าเลยตัดไฟแล้วฆ่าเลย จบใครมาแก้ไฟคือฆ่าเลยผมจะไปนัวไฟเองครับถ้านัวไฟนี้สนุก เฮ้ยอย่าเพิ่งนัวไฟ นี่นัวไฟไม่หนุกดิ โอ้ย้อนเวลาวู้รอนัวไฟเลยไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมากโอ้โหใจขโมยเย้วพี่จีผมขอได้ไหม ไม่แก้ขโมย อือไม่แก้คอมูไม่แก้คอมูบอกให้แก้คอมู
ผมบอกเลยนะว่าไอ้กบมันน่าจะเป็นนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็พี่ต้องตายครับอเล็กไม่ตายครับ
ต้องตายไงอเล็กอเล็กปลอดภัยอเล็กปลอดภัยอเล็กอยู่ห้องไฟอเล็กอยู่ห้องไฟ
ผมอยู่ห้องไฟแล้วผมก็ยังไม่ได้ออกมาเลยครับ
บอทเจอศพที่ไหนครับ
เฟ่
คาเฟ่
คาเฟ่เห็นไหมถ้าผมจะไปผมต้องเดินสวนขึ้นกล้องไปข้างบนด้วยฮะหรือไม่ก็ผมก็โดดท่อจากห้องไฟขึ้นไปคาเฟ่แล้วก็ปาดแล้วก็เดินกลับมา
พี่ขวดมาอยู่กับผมเว็บหน้า
ทำไม ไม่ ไม่เอา
มานี่มานี่มานี่
รู้สึกรู้สึกรู้สึกมันโดนล็อกคอแบบไหน
ชอบพูบใช่ไหมมานี่
ไม่มีพี่
โคตรโหดเลยผมกลัวแทนพี่เลย สมูเปอร์ดับหนึ่งของโยกยังอยู่โว้ยโว้ย ผมจะไม่ฆ่าแล้วกัน wave นี้ผมจะให้พี่จีเป็นคนจัดการแล้วกันนะครับผมจะขอพุทธมามะกะแล้วก็ติ๋มติ๋มและเจียมเจียมนะครับ กรึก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 อ่าเสร็จ พี่ไข่มุกหวังว่าพี่จะไม่ได้เป็นตำรวจนะครับอ่าฮ่า กรึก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 อ่าฮ่า ทำอย่างจริงใจและจริงจังนะครับผมแล้วก็ตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและ
สิบแล้วเขาก็ทำเสร็จ
ช่วยกูด้วย
โอ้โหกูจะรีบเฮ้ยโอ้โหจับโหลดเสร็จแล้ว
ฆาตกรอยู่ด้านซ้ายศพอยู่ upper engine
ใครอะ
ไม่รู้ตัวมันเทา
งั้นผมพูดได้แค่คนเดียวที่ผมรู้นะก็คือพี่ไข่มุกคนเดียวครับพี่ไข่มุกไปที่หน้ายานด้วยกันมาแล้วก็ผมลงมาดาวน์โหลดแล้วพี่ไข่มุกน่าจะเป็นคนที่วิ่งมาจากทางชิลครับคนเดียว
มี miner นะไข่มุกสร้างท่อเปล่าเล็ก
เออว่ะงั้นงั้นผมไม่พูดแล้วครับพี่เอาออกครับ
รอบนี้อเล็กกับพี่ไวเข้าขากันมากเลย
เมื่อกี้พี่ไวอ่ะเรียกลากพี่ขวดไปทำอะไรสักอย่างด้วยตอนต้นเกมอ่ะ
พี่ขวดตาย
มันก็เป็นมุกเก่าๆปะของฆาตกร
คืออเล็กไม่กลัวพี่ไวเลยอ่ะ
ไม่กลัวได้ไงผมอยู่กับพี่มุกนี่ไงผมวิ่งตามคู่กันอยู่นี่ผมกลัวโดนตาย
บอทบอทอเล็กไม่ได้อยู่ในออเดอร์ไม่ตายหรอก
อ๋อไม่อยู่ในออเดอร์อย่างนั้นเหรอ
งั้นออเดอร์ต่อไปใครครับพี่ไข่มุกแล้วกันผมจะหนีพี่ไข่มุกครับขอบคุณครับ
ออเดอร์หลักวันนี้คือกบผัดเผ็ดครับ
ไม่คือกบผัดเผ็ดอะอยู่ออเดอร์ตั้งแต่แรกแล้วไง
เออแรกเลย
โอเค
ถามนิดนึงว่ามีเดอะกิจไหม
อืม
กล้าเล่นหน่อยกล้าเล่นหน่อยกล้านิดนึงกล้าโชว์ตัวนิดนึงเดอะกิจอ่ะ
ไม่รู้ครับผมคิดว่าน่าจะมีนะพี่ผมคิดว่าน่าจะมี น่าจะ
ทำไมพี่
ไม่
ถามว่ามีเดอะกิจไหมพี่ไม่ถามถึง impostor มีไหม
มันมีอยู่แล้วอิม
ใช่แสดงพี่เป็นอิม
ใช่อะไรเดินเดินกับผมป่ะ
ไม่เอาไม่เดิน
ทำไมพี่โหดมาเฟียขนาดนี้วะเนี่ย
พี่
พี่ไวพี่เลิกมาเฟียแป๊บนึงพี่พี่โหดเกินไปแล้วไม่มีใครอยากดูด้วยแล้ว
ผมก็พูดเล่นมุกไปงั้นแหละโถ่
โหดอยู่คนเดียวโหดไม่เผื่อใครโหดปลาเล่มปลาเหลือผมจะเก็บพี่บอทไว้ครับเอาไว้ สนทนากับผมผมคิดว่าไม่มีใครจับผมได้ มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าผมยังเนียนอยู่นะครับทุกคนครับผมจะเอาพี่บอทไว้เพื่อที่จะให้ผมสามารถที่จะมีใครสักคนหนึ่งเอาข้อมูลมาถล่มผม ไม่รู้ผมจะชนะหรือแพ้นะครับแต่ว่าผมอยากให้ผมมันที่สุด แพ้ก็คือแพ้นะครับแต่ว่าจะเอามันที่สุดก่อน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่บอทจะตายหรือเปล่านะเพราะพี่ไว้ก็ออเดอร์หนักเหลือเกินนะผมปาดยับยับไม่รู้ปาดอะไรขนาดนั้นผมว่าผมไปดูแอดมินก่อน ถ้าแอดมินมีคนนะผมก็จะ อ่า
เดี๋ยวนะเมื่อกี้หน้าเกงขามอยู่เลยอ่ะ
ข้อมูลอยู่ตรงไหนครับพี่ศพตรงไหนครับ
ก่อนที่จะมีเหตุย้อนเวลาไปกลับไปสิบวิเมื่อกี้ตอนที่ครูดาวได้ฆาตกรของครูดาวนะ
ครับ
ตำแหน่งนั้นมีพี่วายยืนอยู่ตรงข้อต่อของเวปอนกับคาเฟ่คาเฟ่อยู่ตรงโต๊ะขวาล่างข้างบนข้างบนของโต๊ะขวาล่างอ่ะ
อ้าวพี่พี่ไข่มุกสวนผมมานะพี่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ฟังก่อน
พี่ไม่ได้เป็นใช่ไหม
เห็นพ่อบ้านเดินลงมาจากคาเฟ่นะยะ
ความเป็นไปได้มีอยู่แค่สองอย่างคือถ้าพ่อบ้านไม่ใช่ตำรวจพ่อบ้านก็อาจจะเป็นเดอะกิจหรือไม่ก็บอทก็อาจจะเป็นตำรวจหรือไม่บอท
ไม่พี่เข้าใจว่าพี่พี่วายอ่ะเขาเป็น impostor ผมนั่งขำตรงไหนว่าในจังหวะวิที่มีการฆ่าได้อ่ะตอนนั้นอ่ะเดอะกิจได้ cooldown แล้วผมเลยนั่งขำไงพี่ก็เดอะกิจทำงานหน่อยไม่มีเหรอเดอะกิจท้าทายเดอะกิจไงตายเลย
เรียบร้อย
ไม่รู้ว่าแต่ผมพูดพี่มุกคนเดียวนะผมเดินสวนพี่มุกอีกรอบนึงแล้วนะครับเมื่อกี้ตำแต่แดดำแต่แดดำตำตำ ชิบหายละประชากรล้นโลกอีกแล้วนะครับประชากรล้นโลกแล้ววะ เฮ้ยโยโยโยเฮ้ยโยโยโย ผมว่านะ ผมต้องจัดการรวบแขนรวบขาก่อนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแรมตันหรือพี่ไข่มุกเอยก็ตามนะครับ พี่ไข่มุกน่าจะโดนผมซื้อใจไปแล้วตอนนี้ ตายแล้วแรมตันอย่าเลยแรมตันไม่เอา หายตัวก่อนแล้วกัน ว้าวอยู่ reactor เอาละแสดงว่ามี arsonist กดตุ่มเลย กดตุ่มดิ เออแสดงว่ายังมีหนึ่งในพวกเราเป็นคนเลวอยู่ มี
กบผัดเผ็ด
ใคร ฮะกบผัดเผ็ดบ้าอะไรทั้งนั้นผมก็ปาดคุณแล้วตั้งแต่อยู่ตรงกดตุ่มแล้วหายผมมาดูแอดมินไงครับแอดมินมีห้องกล้องหนึ่งนะครับผมคาเฟ่หนึ่งแล้วก็มี reactor หนึ่งอ่ะแล้วผมคิดว่าเพราะว่าน่าจะเป็นเดอะกริดนะเพราะว่าเขาปาดได้ทุกคนเลยแล้วเขาก็ตอนนี้เขาไปรอ cooldown ที่ทางเอ่อ reactor ครับน่าจะเป็นคนอย่างนั้นใช่
ผมดูกล้องอยู่ครับ แล้วก็มีไข่มุกออกมาจาก reactor ครับ
อ้าว
พี่ไข่มุกเป็น swapper
เออว่ะ น่าจะใช่ว่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะให้พี่ไข่มุกเป็นคนเลือกเอง
ไม่ได้ครับ อ่ะ
ไอ้
พี่ไข่มุก
ได้
เป็นโจ๊กเกอร์ปะเนี่ยถามจริง
พี่ไข่มุกครับ
พี่ไข่มุกใช้ skill เลือกเลย
ผมผม
ให้พี่ไข่มุกเลือกระหว่างพี่โจ
เช
กับี่
ย
กบผัดเผ็ด
อเล็กกัน ผมให้เลือกผมกับอเล็กนะ ลองดู เยี่ยมย้อย
อ้าว
เดี๋ยวก่อนพ่อบ้าน
เรียบร้อย
เดี๋ยวจบเกมนี้เรามีอะไรต้องคุยกัน
โอ้โห ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะ ตึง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  โอ้พี่ไข่มุก ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่ไข่มุกนิดเดียวครับนิดเดียวครับพี่ผมขอถามนิดเดียวครับผมไม่ถามอะไรที่เกี่ยวกับเกมถามนิดเดียวว่า
ไอ้คนชั่ว
คำถามที่สำคัญพี่ไม่ได้
ใช้ยาสีฟันใช้ยาสีฟัน
ผมถามแค่ว่าพี่ใช้ยาสีฟันสูตรเกลืออยู่หรือเปล่าครับ
รสอะไร
<laughs> ยอกยอกคืออะไรวะต้องจดว่าอะไรวะลืมอ๋อโอเคโอเคกับพี่ไข่มุก
ออเดอร์ตามสั่ง
ออเดอร์พี่ไหวพี่ไหวมีบทบาทผมเยอะเลยผมไม่ได้พูดเลยพี่
เฮ้ยคือคือเมื่อกี้ไว้ใจพี่อเล็กมากอะไว้ใจแบบไว้ใจมากอะ
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน